สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ แล้วกะเอฟซีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านนะครับ เอา พาดูเจ้าด่วนข้าวล้ม บาดนี้ลงไฮ่น้ำบักอย่างหลายเติบครับ ข้าวก็สิเมียบแน่ยืนแน่ มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะลมจักหน่อยนะครับ ข้าวก็ออกไปทางขอบแล้วครับ เบิ่งสองสามมื้อว่าไงครับ ฝนตกหนักของก็เซาเมื่อคืนครับ มื้อนี้ได้ทำการแสดง เอา ข้าวถ่ารถ รถถ่าฝนมันก็เลยเป็นแนวนี้ครับ ออกไปทางอยากขอบล่ะ เอา ดันหนีลมจักหน่อย โอ้ ข้าวจะเต็มอุ้มแล้วครับ น่าจะแล้วไฮ่นี่พอดี เสียงนิ่มๆ ครับ แกะมาได้ขวบหนึ่งแล้ว มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะแดดดีนะพี่น้องนะ ว่าแม่นฝนบ่ตกจักเทื่อแล้วเถาะนะครับ เบิ่งมื้อวานมื้อก่อนนี่ โอ้ จะมาเห็นตะเว็นตะคืนนี่ครับ รถเกี่ยวนี่ก็จอดเซามีแฮงกันสนั่นหวั่นไหวนะ ผู้มักเป๊กก็ได้เป๊ก ผู้มักจัดก็ได้จัดครับ เบิ่งสองมื้อก่อนบางหันนะครับ ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ น่าสิทั่วสารทิศอยู่ดอกนะครับ จัดหนักจัดเต็มครับ อำเภอม่วง 30 รถตำรวจพี่น้องเอ้ย เว้าเสียงดังบ่ได้ ย่านเพิ่นจับ สายเดียวเลยครับ คนขับนี่ มาผู้เดียวครับ เถ้าแก่เอามาส่งไว้ แล้วก็ไปย้ายคันใหม่ครับ บ่มีหมู่นั่งนำนะ บ่มีออยลงออยเลือนี่ครับ ไปผู้เดียวนี่ละนะ ลาวว่าซั่นนะครับ ดันกันแบบบ่เหงาครับ ถ้ามีผู้ถ่ายคลิปอยู่นำนี่ แต่ว่าอยากให้มาถ่ายคู่มื้อว่าซั่น ยังมีหมู่เว้าหมู่คุยเนี่ย เอาจัดให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เอ้ย ควันเอาตากตรวจๆ ลองบางที เขานี่ก็มันพอเกี่ยวตั้งแต่ประมาณวันอาทิตย์ก่อนนะครับ ประมาณ 5-6 มื้อขึ้นหลัง แต่ว่าโรงสีทางอำเภอม่วงบ่ทันเปิดนะครับ โรงสีอำเภอม่วงเปิดมื้อวานนี้นะครับ แต่ว่ามื้อวานก็ฝนตกครับพี่น้องครับ เกี่ยวบ่ได้ก็มาเกี่ยวมื้อนี้ครับ น้ำนี่ก็เพิ่งสิมาเติมใส่เลย ทีแรกก็เบิดไปแล้วนะครับ น้ำพออึดเจื้อนี่แล้วว่าซั่นนะครับ มามื้อนี้ โอ้ เต็มไฮ่นาว่าซั่นว่านะครับ ประเภทว่าปลาเข็งปลาสร้อยกำลังดิ้นกระแนวกระเดวนะครับ มามื้อนี้เต็มที่ เอา เพิ่นเก็บขอบเก็บมุมครับ เข้าอยากหลายเติบแล้วนะครับ โอ้ เสียงนี่ดุดันครับ สำหรับเจ้าด่วนข้าวล้ม อ่ะ แล้วไฮ่พอดีคิดว่านะครับ เพราะว่าก็พออุ้มอยู่แต่ว่าบ่ทันเคลียร์ข้างนะ ก็น่าจะพอดีแหละครับ เกี่ยวออกเมือ เรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่งไฮ่ จบครับ เรียบร้อย โอ้ย มัมแท้ โอ้ย โอ้ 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 ลูกพี่ ให้อยู่บ่ทันหลายครับ อ้าว คันแทนาก็เป็นตาฮักพอดี ไปแล้วฮะ กิน กิน กินขึ้นไปนี่ครับ เจ้าเขาไปเทครับ รถค่อยเขาก็มาแล้วเรียบร้อย จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม